พามาเดินช็อปชิมแชะชิลนะฮะที่งานถนนคนเดินระยอง Walking Street นะฮะ X Origin Smart City ระยองนะฮะตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568ครับผมของกินภายในงานมีมากกว่า 60 ร้านค้านะฮะเดินกินชิวๆเพลินๆนะดูกันได้เลยของกินเยอะจริงโนหนึ่งทองม้วนนะครับไอติมปลาหมึกใครอยากลองก็มาโดนกันได้เลย กระเพาะปลาเยาวราชก๋วยจับยวนนะครับกุ้งอบวุ้นเส้นร้อนๆจ้าโมจิผลไม้ครีมชีสก็มีนะครับร้านนี้เลยเฮงเฮงไดฟุกุนะครับปลาส้มนะฮะกำนันจุนร้านนี้เลยฮะเลมอนคิดนะฮะนี่เมี่ยงคำหญิงจูนนะจ๊ะนี่มีแบบไม้แล้วก็แบบชุดนี่ใครชอบปลาแดดเดียวนะฮะมาได้เลยร้านเจ๊ปอกนะจ๊ะบาร์บีคิวไก่ไม้บึ้มบึ้มนะฮะไม้ละ35 บาท3ไม้100ไป มาได้เลยครับผมเดินกินในงานเพลินๆเขามีคนละครึ่งด้วยนะครับนี่เพิ่งหัวค่ำนะบอกเลยว่าวันนี้วันแรกนะคนมาเยอะจริงๆชิมช็อปแชะชิลได้เลยครับผมงานนี้ถนนคนเดินระยอง Walking Street X Origin Smart City ระยองแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 11 นะ 5 วันเต็มๆเลยครับผมตั้งแต่ 3 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
อย่าลืมมาเที่ยวงานถนนคนเดินระยอง Walking Street
ของอร่อยเพียบ
ของอร่อยเพียบ